สวัสดีครับครูตรี
สวัสดีครับคุณแจ็คครับ
ครับผมครูตรีก่อนหน้านี้เราเพิ่งคุยกันมา
เพิ่งคุยกันเมื่อวันเสาร์ครับ
วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครูตรีนะ
ใช่ครับ
กับโปรแกรม
วันนี้ตื่นเต้นวันนี้ตื่นเต้นนิดนึงอยู่กับอีกที่
ผมก็ตื่นเต้น
ใช่ครับ
มันไม่ใช่บ้านเราไง
ฟัง ใช่ฟังแล้วมันรู้สึกบรรยากาศแบบมันไม่คุ้นเคย
นะครับแล้วก็อีกอย่างคือมันไม่มีโฆษณาคั่นด้วยผมก็เลยยิ่งตื่นเต้นหนักเข้าไปใหญ่อีก
ครับ
<laughs> นะครับ
คือแบบโอ้นั่งฟังไปก็ตื่นเต้นไป
นะฮะทีนี้มาเล่าเองมาครูตรี
นะครับ ครับ
เรื่องนี้
เรื่องนี้นะครับ แก้นิดนึงเพราะว่าคนที่ ประสบเจอกับผมอ่ะมีน้องอีกคนหนึ่ง
ครับ
แก้จากคุณตาเป็นคุณลุงครับเพราะว่า
คุณลุง
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้น อายุเขาไม่น่าจะเยอะขนาดนั้น
ครับ
นะครับเป็นคุณลุง
ครับ
อ่ะ คราวนี้คุณแจ็คครับคุณแจ็คเคยได้ยินคำว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วใช่ไหมครับ
เคยครับ
คือคำนี้ธรรมดาเวลาเราได้ยินน่ะมันจะเป็นความรู้สึกอบอุ่นหรือเป็นคำขึ้นต้นของนิทานที่เราเคยฟังตอนเด็กๆนะครับ
ถูก ใช่
ตอนเด็กๆเวลาพ่อแม่ เริ่มพูดว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ครับ
เราจะรับรู้เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีนิทานสนุกๆให้เราฟัง
ถูก
แต่ถ้าคำพูดเนี้ย มันไม่ได้จะมาจากคุณพ่อคุณแม่เราครับ
อืม
มันยังจะเป็นเรื่องที่น่าฟังอีกไหมอันนี้ต้องลองมาฟังกันดู
อืม ครับครับ
นะครับตอนนั้นเมื่อตอนปี 2545 ตอนนั้นผมเพิ่งทำค่ายได้3ปี ระหว่างนั้นก็เรียนมหาลัยไปด้วยทำค่ายไปด้วย
ครับ
ค่ายที่ทำอยู่ตอนนั้น ผมยังถือว่าเป็นประมาณรองหัวหน้าแล้วก็ ไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของลูกทีมแค่นั้น
ครับ
นะครับ ดังนั้นในการตัดสินใจเรื่องค่ายต่างๆผมจะไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจจะเป็นหัวหน้าทีม
อืม
พี่ที่เป็นหัวหน้าจะมีคนแบ่งงานมาว่าใครต้องทำหน้าที่อะไรยังไงบ้าง
ครับ
นะครับ ซึ่งในครั้งนั้นน่ะหน้าที่ที่ผมได้รับมอบหมายอ่ะ คือต้องไปสำรวจสถานที่ที่จะใช้จัดค่ายกัน
อืม
โดยในการจัดค่ายของพวกผมจะมี2แบบหลักๆครับแบบที่1คือเป็นได้รับทุนสนับสนุนจากมูลนิธิ
ครับ
เกี่ยวกับ สุขภาพอะไรประมาณนี้
อืม
อันนั้นเราก็จะไปตามโรงเรียนได้เลยแล้วก็จะประกาศว่าเดี๋ยวโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้มาเข้าร่วม
ครับ
นั้นเราจะมีเงินทุนสนับสนุน ส่วนการจัดค่ายอีกแบบหนึ่งคือจะเป็นทางทีมงานไปจัดเอง
อืม
แล้วก็ไปหาสถานที่ไปเช่าสถานที่ แล้วเด็กๆคนไหนที่อยากจะมาเข้าร่วมหรือคุณครูอยากจะพาเด็กมาเข้าร่วมอันนั้น นักเรียนจะต้องเป็นคนเสียค่าใช้จ่ายเองไม่มีมูลนิธิสนับสนุน
อืม
นะครับ ซึ่งคราวนี้ เราจะจัดค่ายแบบที่2ดังนั้นเราจึงต้องไปสำรวจสถานที่ก่อน
ครับ
ว่าเราจะไปจัดที่ไหนยังไง
อืม
คราวนี้พี่เขาก็มอบหมายให้ตัวผมเองนะครับ กับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อว่า F
อืม
ได้รับมอบหมายให้ไปสำรวจสถานที่ว่าตรงไหนที่จะเหมาะในการจัดค่าย
ครับ
แต่ใช้โรงเรียนหรือว่าจะใช้สถานที่ไหนให้ไปดูได้เลย ครั้งนี้เราก็เลยต้องขึ้นไปทางภาคเหนือครับ แต่ขอไม่บอกจังหวัดเพราะว่าทุกวันนี้ค่ายที่ผมเล่าอยู่เนี้ยก็ยังใช้สถานที่นี้จัดอยู่
ครับ อืม
นะครับ ตรงส่วนนี้ผมกับ F ได้งบประมาณมา ก้อนหนึ่ง โดยงบประมาณนี้จะแบ่งเป็นค่าที่พักค่าอาหารค่าเดินทางและค่าอื่นๆที่จำเป็น
อืม
ทางพี่เขาจะให้เงินก้อนนี้เรามาเลยโดย ผมกับ F ถ้ายิ่งใช้น้อยเงินก็จะเหลือมากขึ้น
ครับ
เงินส่วนนี้เราไม่ต้องคืนดังนั้นเราก็เลยคุยกันมาตลอดเลยว่าเราจะประหยัดตรงส่วนไหนยังไงได้บ้างเพื่อที่ว่าเราจะมีเงินก้อนนี้เหลือเยอะขึ้น
อืม ครับ
นะครับ สมัยนี้ยังดีครับคุณแจ็คเวลาเราจะไปพักที่ไหนหรือหาที่ไหน เข้าอินเทอร์เน็ตก็เจอ
อืม ครับ
แต่สมัยนั้นต้องหาเองครับไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตแบบสมัยนี้ ถ้าใครที่อายุเยอะพอสมควรเนี่ย แล้วลองนึกจินตนาการภาพย้อนกลับไป18ปีที่แล้วอะครับ
อืมอืม
จะนึกออกเลยว่ามันไม่ได้ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้
ครับ
ถนนหนทางบางเส้นยังเป็นดินลูกรังอยู่เลย
อืม
อินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้เร็วแรงไม่ได้มีทุกพื้นที่สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี
ครับ
ในหลายๆพื้นที่เช่นกัน แล้วคราวนี้ในส่วนที่ผมกับเอฟครับต้องไปสำรวจเรียกได้ว่าเป็นส่วนแทบจะทุรกันดารเลย
อืม
เราเริ่มต้นจากการนั่งรถทัวร์ไปแล้วก็ไปลงที่จังหวัดเป้าหมาย
ครับ
จากนั้นก็นั่งรถรับจ้างของชาวบ้านครับ พาไปส่งในส่วนที่ใกล้ๆสถานที่ที่เราเล็งไว้ว่าเราจะลองไปขอเช่าสถานที่ตรงนี้ดู ว่าได้ไหม
อืม
แต่คราวนี้เนื่องจากเราไปถึงนะครับก็จะบ่าย 3 โมงแล้ว
ครับ
เราก็เลยคุยกันว่าโอเควันนี้เราหาที่พักกันก่อน แล้วเรื่องสำรวจสถานที่หรือติดต่อสถานที่พรุ่งนี้ค่อยไป
อืม
ก็เลยคุยกันว่างั้นเดี๋ยวเราเดินหา ไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวต้องเจอที่พักแล้วเราก็เข้าไปคุยเพื่อขอพักนะครับ
ครับ
อย่างน้อยก็มีเวลาอีกสักพักนึงเลยกว่าจะมืด ตอนนั้นพวกผมประหยัดแม้กระทั่งจะนั่งรถรับจ้างยังไม่นั่งเลยคุณแจ็ค
อืม
พยายามประหยัดเงินให้มากที่สุด ต่อมาก็เจอโรงแรมที่หนึ่ง ก็เข้าไปติดต่อแต่ค่าเช่าสูงกว่าที่ผมคิดครับคือค่าเช่าคืนละ800
ครับ
ในงบพวกผมตอนนั้น800ถือว่าเงินเยอะมากเลยครับก็เลย
อืม
ออกมาก่อน แล้วพยายามไปหาที่ที่มันถูกกว่านั้น
ครับ
ก็เดินไปเรื่อยๆ หาแล้วหาอีกหาแล้วหาอีกจนสุดท้าย800น่าจะถูกที่สุดที่พวกผมหาได้แล้วครับ
อืม
จนสุดท้ายตอนนั้นจะ 6 โมงเย็นกันแล้วก็เลยคิดว่าเอาวะ800ก็ 800ยังดีกว่าไม่มีที่พัก
ครับ
ผมกับเอฟก็เลยเดินเพื่อจะย้อนกลับไปเอาโรงแรมที่หนึ่งที่เราไปคุยมา
อืม อืม
ปรากฏว่า ด้วยความที่วนหาที่พักมาหลายชั่วโมงครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ชำนาญทางอยู่แล้วจะถามคนตอนนั้นก็ไม่เจอใครเลย
อืม
สุดท้ายพยายามจะหาทางไปที่โรงแรมที่หนึ่ง เราหาไม่เจอ
ครับ
ก็เลยคุยกันว่าโอเค งั้นเราเดินไปเรื่อยๆถ้าเจอคนก็ถามถ้าไม่เจอเจอที่พักก่อนก็เข้าไปติดต่อเท่าไหร่ก็เท่านั้น
อืม
แต่ถ้าไม่งั้นถ้าเจอถนนก็อาจจะหาทางไปต่อได้ คราวนี้เราก็เลยเดินกันไปสักพักนึงครับคุณแจ็ค
ครับ
ก็ไปเจอเป็นตึกแถวแค่จินตนาการเป็นตึกแถวนี้ครับตึกแถวต่อยาวกันเลย
อา
ประมาณ 4-5 หลังแล้วประตูเป็นแบบไม้อะครับเป็นแบบไม้บานพับ
ครับ
เข้าหากัน แล้วคราวนี้ตรงที่ผมไปถึงอะ ปรากฏว่าบ้านแต่ละหลังอะประตูมันพับเข้าหากันหมดแล้ว
อืม
แต่คราวนี้มีบ้านหลังนึงมีคุณลุงนั่งอยู่ที่เก้าอี้ไม้ด้านหน้า
ครับ
นะครับ ก็เลย อ่ะเฮ้ยอย่างน้อยถามทางคุณลุงก็ยังดี แต่ตอนนั้นไม่ได้แปลกใจที่ว่าบ้านหลังอื่นปิดประตูหมดแล้วเพราะว่าบ้านต่างจังหวัดนะครับเวลาเริ่มมืดการที่ทุกคนปิดบ้านนอนเนี่ยเป็นเรื่องปกติมาก
อืม
อ่ะก็เลยจะเดินเข้าไปถามคุณลุงว่าแถวเนี้ยมันมีที่พักที่ไหนบ้างไหม
ครับ
แต่เอฟมันนั้นนึกไงไม่รู้มันเข้าไปถามคุณลุงว่าลุงครับ แถวเนี้ยมีห้องพักราคาถูกๆไหมครับลุง
อืม
ตอนแรกกะว่าจะถามทางเอฟมันดันถามที่พักเลย
ครับ
แล้วเอฟมันก็บอกพวกผมมาธุระแถวเนี้ยครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีที่พัก
อา
คุณลุงมองหน้าเอฟมัน แล้วคุณลุงก็บอกว่า เดินไปอีกไกลนะ
ครับ
กว่าจะถึงห้องเช่านะ
อา
แต่พวกเองพักที่นี่ก็ได้นะ
ครับ
ถ้าพักได้นะ
อา
ลุงไม่คิดค่าเช่าหรอก ตอนแรกผมสะกิดใจนิดๆครับคุณแจ็คกับคำว่า
ครับ
ถ้าพักได้นะ แต่ตอนนั้นมันก้ำกึ่งคิดว่าเฮ้ยเขาน่าจะหมายถึงว่าเราจะพักเขาว่าบ้านเขาได้ไหม
อืมอืม
จะลำบากหรือเปล่าแต่เอฟมันก็ตอบลุงทันทีว่าพักได้ครับไม่มีปัญหา
ครับ
ผมก็ดึงเอฟมาคุยแล้วบอกว่าเฮ้ย จะพักจริงเหรอวะ
อา
เกรงใจลุงเขานะเว้ย ไม่ได้รู้จักลุงเขาเลย
ครับ
แต่เอฟมันบอกว่า เฮ้ยแต่ถ้าพักที่บ้านลุง เราจะประหยัดเงินไปอีกนะ
อา
เพราะลุงบอกแล้วว่าไม่คิดค่าเช่า
ครับ
พอเอฟบอกแบบนี้ผมก็ คุณแจ็คครับขนาดในการจัดค่ายอ่ะพวกผมต้องนอนตามที่ต่างๆอ่ะ
อืม
จนเคยชินละเรื่องลำบากอ่ะไม่ใช่ปัญหา
ครับ
เรื่องน่ากลัวก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของพวกผมในเวลานั้นคือเรื่องเงิน
อา
อะไรประหยัดได้อยากประหยัดจริงๆ
ครับ
พอเจอคำบอกว่า เฮ้ยมันจะได้ประหยัดเงินผมก็ตกลงเลยครับบอกเอฟว่าโอเคงั้นพักบ้านลุงก็ได้
อา
คราวนี้ก็เลยเดินเข้าบ้านลุงครับ บ้านลุงพอเราเดินเข้าไป จะมี2ชั้น
ครับ
เดินไปสุดทางด้านในจะเป็นห้องครัวนะครับแล้วก่อนถึงห้องครัวเนี่ยด้านซ้ายมือจะเป็นบันไดขึ้นชั้น 2พวกผมก็ตกลงกันเองว่า
อา ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเรานอนกันที่พื้นด้านล่างเนี่ยแหละชั้น1เลย เพราะว่าการที่จะไปรบกวนว่าเฮ้ยเราจะไปขอนอนชั้น2หรือไปนอนในห้อง ไปขอพักฟรีแล้วยังจะไปดูเรื่องมากผมว่ารู้สึกว่ามันเกินไปก็คุยตกลงกัน2คนว่าโอเคเดี๋ยวเรานอนที่พื้นชั้นล่างเนี่ยแหละ
อืม ครับ
มันน่าจะไหวอยู่ อ่ะพวกผมก็จะการเอาเป้เอากระเป๋าไปวางบนเก้าอี้ไม้ด้านในบ้าน แล้วลุงก็เดินมาถามพวกผมว่า อ้าวนี่กินข้าวกันมาหรือยัง พวกผมก็บอกลุงตรงว่า ยังไม่ได้กินอะไรกันมาเลยครับเนี่ยเดินหาที่พักอย่างเดียวเลย
อืม
ลุงเขาก็หาข้าวให้ผมกิน พอกินเสร็จพวกผมก็ล้างจานแล้วก็แยกย้ายกันไปผมล้างจาน
อืม
เอฟอาบน้ำ พอเราอาบเสร็จผมไปอาบบ้าง แต่งตัวอะไรเสร็จดูรายทีก็จะ 2 ทุ่มแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็มองหาลุง ลุงไม่อยู่ในบ้านครับก็มองไปก็เห็นลุงยังนั่งอยู่ที่เก้าอี้ไม้ด้านหน้าเหมือนเดิม
อืมอืม
พวกผมสองคนก็เลยโอเค ไปคุยกับลุงดีกว่า
ครับ
ไปนั่งคุยสัพเพเหระกับลุงเขา เรามาพักบ้านกันทั้งที อากาศในตอนนั้นนะครับ เนื่องจากมันทางเหนือ มันเริ่มเย็นมากแล้ว
อา
ผมก็ไปนั่ง เอฟนั่งลุงนั่งสามคนผมก็เปิดฉากคุยก่อนเลยว่าลุงครับ
ครับ
ลุงไม่หนาวเหรอ ลุงบอกว่าเอ้ยไม่หรอกชินแล้ว ก็คุยสัพเพเหระกันสักพักหนึ่ง
อืม
แต่ด้วยความที่อากาศมันเริ่มหนาวจริงแจ็คถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ชินอะรู้สึกแน่ๆ
ครับ
เอฟมันก็บอกว่ามันจะเข้าไปเอาเสื้อหนาวในบ้าน เอฟมันก็เดินเข้าไปแล้วเดินแป๊บเดียวเองครับเดินออกมาแล้วมันก็บอกว่าเฮ้ยตี
อืมอืม
เห็นกระเป๋ากูไหมวะ ตอนแรกวางอยู่ตรงเก้าอี้ไม้อะ
ครับ
ผมก็บอกว่าก็อยู่ตรงเก้าอี้ไม้นั่นแหละไม่มีใครเคลื่อนไปไหนหรอก
อา
แต่ลุงเขาหันมาเขาบอกว่าอ๋อ ลุงเอาขึ้นไปไว้ชั้นสองให้
อืม
เพราะว่าอากาศตอนคืนมันหนาว นอนชั้นหนึ่งกันไม่ไหวหรอก
ครับ
เนี่ย จะให้ไปนอนบนชั้นสองเอา เอฟมันก็เลยบอกว่าอ้าวเหรอครับงั้นผมขอตัวไปเอาเสื้อหนาวที่ชั้นสองก่อนนะ
อืม
ลุงก็บอกว่าขึ้นบันไดไปห้องจะอยู่ทางซ้ายมือนะ
ครับ
ลุงเก็บกระเป๋าของพวกเองอะไว้ในห้องนั้น สักพักเอฟมันก็ลงมาพร้อมกับเสื้อหนาวครับ
อา
แล้วมันก็ดึงผมมากระซิบบอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นไปอะเจอเมียลุงด้วย
อา
ท่าทางน่าจะใจดี ยิ้มให้กูแล้วก็บอกว่าห้องกูอยู่ตรงไหน
อา
อ่ะนี่กูเอาเสื้อหนาวมาให้มึงด้วย
ครับ
ตอนนั้นน่ะผมก็ใส่เสื้อหนาวเสร็จแต่ตอนนั้นเริ่มรู้สึกแล้วครับเริ่มเหมือนจะมีไข้อ่อนๆมึนหัวนิดๆแล้ว
อืม
แต่ก็ฝืนคุยกับลุงก่อน ผมก็ทักไปว่าลุงแถวเนี้ยทำไมมันเงียบมากเลยอ่ะ
ครับ
ลุงดูสิ บ้านปิดไฟทุกบ้านเลยเข้านอนกันหมดแล้ว ผมยังโชคดีนะเนี่ยที่เดินมาเจอลุง
อืม
แล้วก็ได้พักบ้านลุงเนี่ย ลุงก็มองหน้าพวกผมแล้วก็ถามพวกผมว่า คุยแต่เรื่องคนแก่เดี๋ยวจะเบื่อซะเปล่าๆชอบฟังพวกนิทานหรือพวกเรื่องเล่าท้องถิ่นกันไหม
ครับ อาๆ
ถ้าชอบลุงจะเล่าให้ฟัง
ครับ
เป็นคุณแจ็คคุณแจ็คจะตอบว่าไงครับ อยากฟังไหม
มันก็ต้องฟังอะ ชั่วโมงนั้นน่ะ
พวกผมก็ตอบแบบนั้นแหละครับ
เออๆๆ
ว่าฟังครับ
เออ
เอฟมันก็บอกแบบเสียงดังเลยฟังครับลุงฟังฟังฟังผมอยากฟัง
เออๆๆๆๆ
คราวนี้ลุงเขาก็ขึ้นต้นเลยครับ
ครับ
กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
อืม
ที่แถวเนี้ยเขามีความเชื่อ
ครับ
และใช้ชีวิตแบบนับถือผี
ครับ
นับถือวิญญาณ ใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็เชื่อว่าทำให้ผีไม่พอใจ
อืม
ถ้าอยากหายก็ต้องเอาของมาเซ่นไหว้พวกผี
ครับ
แล้วลุงเขาก็เปิดไฟฉายครับ
เออ
ไปส่องที่พื้นตรงทางตามข้างทางครับ
เออ
แล้วก็บอกว่านั่นไง เห็นพวกกระทงเซ่นไหว้ไหม
เฮ้ย
วางอยู่หลายที่เลย
ครับ
แกครับบรรยากาศตอนนั้นน่ะ
โอ้โฮ
อากาศมันเย็นมาก
เออ
แล้วไฟอ่ะมันมีแค่ดวงเดียวบนหัวพวกผม
ครับ
ที่นั่งคุยกับลุง นอกนั้นมันไม่มีไฟอื่นเลยแล้วก็เจอไฟฉายลุงที่ส่องตามพวกกระทงเครื่องเซ่นที่อยู่บนพื้น
เออ
เพราะผมก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย บรรยากาศอ่ะ มันเริ่มน่ากลัวแล้วอ่ะ
ครับ
มันเริ่มไม่โอเคแล้ว
เออ
คราวนี้ผมก็เริ่มมองหน้าไอเอฟแล้ว แล้วคราวนี้คุณลุงก็พูดประโยคหนึ่งขึ้นมาครับคุณแจ็ค
ครับ
เป็นประโยคที่ใจหนึ่งอ่ะ ก็รู้สึกอยากได้ยินนะ
อืม
แต่ใจหนึ่งก็รู้สึกกลัวเพราะลุงพูดว่า แล้วพวกเองเชื่อเรื่องผีกันไหม
โอ้โฮประโยคนี้มาแล้วว่ะอืม
นั่นแหละครับ ในเวลานั้นครับอย่างที่ผมบอกว่า อากาศเย็นรอบข้างมืดมีไฟดวงเดียว
ครับ
แล้วมีลุงคนหนึ่งที่ไม่รู้จักมาก่อนมาถามพวกผมว่าเชื่อเรื่องผีไหม
เออ เออ
คำถามเนี้ย ผมเรียนถามคุณแจ็คถ้าเป็นคุณแจ็คคุณแจ็คจะตอบลุงว่ายังไง
ครับ ผมถ้าเป็นผมนะเอาแบบโทษนะครับสันดานผมเลยนะ
ใช่ครับ เอาแบบตอนนั้นเลยนะ
ผมตัดการพูดคุยทิ้งเลยผมไม่คุยด้วยแล้ว จริง
ผมใช้วิธีนี้คุณแจ็ค
เออ
ผมใช้วิธีดูเชิง
เออ
ผมดูก่อนว่าเอฟมันจะตอบว่าอะไร
ครับ
ผมจะตอบอีกอย่างหนึ่ง
เออ
เพราะอย่างน้อยอ่ะมันต้องมีคนตอบถูกใจลุงคนหนึ่ง
มันจะต้องมีคนตอบว่าอะถ้าแบบง่ายๆเลย ไม่ก็
ครับ
ไม่เชื่อครับไม่เท่าไรอะครับหรืออาจจะมีคนหนึ่งก็ผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับผมเชื่อครับอะไรก็แล้วแต่คำตอบ
อ่า อ่า ประมาณนั้นเลยเอฟมันตอบว่าไม่เชื่อครับลุง
เออๆ เออ
ผมทำค่ายมาตั้งนานยังไม่เคยเจออะไรเลย
นั่นไง
ตามที่ผมตั้งใจเลยครับคุณแจ็ค
อา
ผมก็เลยตอบไปว่าส่วนผมเชื่อครับลุงเพราะผมเคยเจอมาหลายคนแล้ว
ครับ อืม
ลุงเขาหัวเราะ
เออ
แล้วเขาก็บอกว่า คนเชื่อนะแต่ไม่ค่อยเจอหรอก
อา
ส่วนคนไม่เชื่อนะ จะเจอ
โอ๊ย
แล้วเขาลุงเขาบอกต่อว่าแถวเนี้ยเขามีความเชื่อเรื่องผีบรรพบุรุษ
ครับ
แล้วก็ผีบ้านผีเรือน
ครับ
เวลามีคนตายอ่ะเขาจะไม่ใช้วิธีเผาเลยนะ
อา
แต่เขาจะเก็บศพไว้ก่อน
ครับ
เมื่อไหร่ที่หมอผีคนทรงบอกว่า วิญญาณไปเกิดแล้ว เขาถึงจะเอาศพออกมาเผาได้
อา
ทำให้แถวเนี้ย เป็นที่ฝังศพอยู่เยอะมาก
โอ้โฮ
แล้วลุงก็หยิบไฟฉายอันเดิมครับคุณแจ็ค
เออ
ไปฉายตรงที่โล่งไกลๆตอนแรกฉายข้างทางคราวนี้ไปฉายตรงเฉียงไปไกลๆเลยแล้วก็บอกว่า เห็นแท่งมืดๆอยู่เยอะๆไหม
ครับ
นั่นน่ะ เป็นที่ฝังศพทั้งนั้นเลยนะ
โอ้โฮลุง อืม
เคยมีคนผ่านมาแล้วผ่านแถวนี้มาเยอะ
อืม
แล้วก็เจอผีกัน
ครับ
คนก็เลยไม่ค่อยกล้าผ่านมาแถวนี้ตอนมืดๆหรอก
ครับ
ตอนนี้ผมเลยพอจะเดาได้แล้วครับว่า ทำไมบ้านแถวเนี้ย ที่อยู่ติดกับลุงเนี้ย
เออ
ปิดไฟนอนแต่หัวค่ำ
อืม
เพราะน่าจะกลัวครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ลุงก็บอกว่า อ่ะไปนอนได้แล้วดึกแล้ว
อืม
ซึ่งคำนี้แหละครับพวกผมอยากจะขอตัวมานานแล้ว
เออๆ
เพราะว่ามันอึดอัดมากเลยกับการที่เจอลุงเล่าเรื่องพวกนี้
ใช่
ทั้งที่เราไม่รู้จักกัน
ใช่ มันไม่ใช่เวลามานั่งฟังมานั่งสนทนาเรื่องนี้ด้วยไง
ใช่ครับ
เออ
พวกผมก็ขอตัวไปนอน
ครับ
คราวนี้เอฟมันก็เดินนำหน้าผมเลย
อืม
ไปที่ห้องชั้น2เพราะมันบอกว่าเมื่อกี้ตอนมันขึ้นมาเมียลุงอ่ะชี้ทางบอกให้แล้ว
ครับ
ว่าไปทางไหนมาถึงมาเอาเสื้อหนาวได้ถูก
อืม
บนชั้น2ครับมีห้องนอน2ห้อง
อืม
ห้องนอนที่1คือห้องนอนที่พวกผมนอน
ครับ
ส่วนอีกห้องหนึ่งน่าจะเป็นห้องนอนของลุงกับเมีย
อา
ลุง
อา
พอถึงที่นอนจากตอนแรกที่รู้สึกว่ามีไข้อะครับก็เลยทานยาแก้ไข้แล้วก็หลับไปเลย
อืม
มาตื่นอีกทีตอนได้ยินเสียงเอฟมันโวยวายดังมาก
เอฟอืมเอฟ
เอฟ โวยวายดังมากครับ
อืม
จน ผมก็เลย ดูนาฬิกาที่ข้อมือปุ๊บอ้าวจะ 6 โมงเช้าแล้ว
ครับ
เอฟมันโวยวายดังมากแล้วก็บอกให้ผมเก็บของ
อา
แล้วลงไปข้างล่างพร้อมกับมันเลย
เรียบร้อย
มันจะไปแล้วมันไม่อยู่แล้ว
เรียบร้อยเอฟอืม
ผมก็รีบเก็บของแบบงงเลยครับ พอลงไปถึงข้างล่าง ก็เจอลุงยืนอยู่หน้าประตู
อืม
พร้อมกับมือครับถือพวงกุญแจพวงใหญ่
อา
อยู่พวงหนึ่ง
อา
แล้วก็ธูปกำหนึ่งในมือ
ครับ
เอฟมันตะโกนถามลุงว่า ทำไมลุงไม่บอกมัน
อา
ถ้าลุงบอกมันก่อนพวกมันไม่อยู่ที่นี่แน่
อา
ลุงก็บอกใจเย็นๆลุงก็ถามแล้วใช่ไหมว่าถ้าพักได้นะไม่คิดค่าเช่าหรอก
ครับ
พวกเองก็บอกว่าพักได้ไง
อา
จนถึงตอนนี้ผมเริ่มงงแล้วแจ็คว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ เออ
ลุงกับเอฟอ่ะมันคุยเรื่องอะไรกัน
ครับ
จนผมบอกว่าเอฟใจเย็นๆพูดกับลุงเขาดีๆคราวนี้เอฟบอกว่ามึงจะให้กูใจเย็นเหรอ
อา
มึงรู้ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน มึงรู้ไหมกูเจออะไร
อา
ถ้าลุงบอกกูกูไม่เจอแบบนี้หรอก
ครับ
จนตอนนั้นผมยิ่งงงหนักกว่าเดิมเลยครับ
เออ
ผมก็เลยบอกเอฟตั้งสติ แล้วค่อยๆเล่า
อา
ใจเย็นๆหลังจากใช้เวลาอยู่พักใหญ่ครับ
อืม
ก็เลยพอจะสรุปเรื่องที่เอฟมันเล่าได้ตามนี้
ครับ
คือหลังจากที่ผมหลับไปแล้ว เอฟมันก็ออกมาจากห้องครับเพราะมันลืมของไว้ที่ชั้นหนึ่ง
อา อา
มันลงไปข้างล่าง มันก็เจอเมียลุงนั่งอยู่ที่เก้าอี้ไม้ ด้วยความที่เอฟมันนิสัยค่อนข้างเป็นกันเองกับทุกคนอยู่แล้ว
เออเออ
มันก็เข้าไปคุยกับเมียลุง
เออ
แต่เมียลุง น่าจะเป็นคนพูดน้อยเพราะแค่ยิ้มให้มันเฉยๆ
ครับ
แล้วก็ถามคำตอบคำ
เออ
ไม่พูดกับมันเยอะ จนเอฟมันเองมันรู้สึกอึดอัด ว่าเอ้าคุยไปแล้วเขาไม่คุยต่อ ก็เลยขอตัวขึ้นมานอน
ครับ
และคราวนี้พอเรามานอนได้สักพักหนึ่ง มันรู้สึกปวดฉี่มากเพราะอากาศมันเย็น
ครับ
ก็เลยจะมาเข้าห้องน้ำชั้นล่างบ้านลุงมีแต่ห้องน้ำชั้นล่างชั้นเดียวนะครับ
อืม
ชั้นบนไม่มีห้องน้ำ พอเรามันออกมาจากห้องนอน มันก็เห็นควัน ออกมาจากห้องนอนของลุง
ครับ
มันก็คิดว่าไฟไหม้ มันพยายามเคาะประตูเรียกลุง แต่เรียกเท่าไหร่ ลุงก็ไม่มีเสียงลุงตอบออกมา
อา
มันก็เลยลองบิดลูกบิดประตู ซึ่งลูกบิดมันไม่ได้ล็อกครับ
ครับ
มันก็เลยเปิดเข้าไปแล้วควานหาสวิตช์ไฟที่อยู่ตรงข้างประตู
อืม
แล้วก็เปิดไฟ มันก็เจอที่มาของควันครับ
ครับ
มันคือธูปจุดอยู่ที่กระถาง
อา อา
แล้วในห้องเจอโลงเย็นอยู่หนึ่งโลง
โอ้โฮ
มีศพผู้หญิงอยู่ในนั้น
อื้อฮือ
และมันจำได้แม่นว่าศพนั่นคือเมียลุง
เอฟครับ
เอฟมันเลยส่งเสียงโวยวายแล้วเข้ามาในห้อง
อา
แล้วก็เป็นจังหวะที่ผมได้ยินแล้วผมก็ตื่น
ครับ
มันก็เลยบอกว่ามันไม่อยู่แล้วให้ออกไปเดี๋ยวนี้
อา
จากนั้นพอเราวิ่งลงมาข้างล่างแล้วเจอลุง ผมก็ถามลุงว่าแล้วลุงทำไมไปเก็บศพเมียไว้แบบนั้น
ครับ
ทำไมลุงไม่เอาไปเผา
อืม
ลุงบอกว่าก็คนทรงบอกว่าวิญญาณเมียลุงยังไม่ไปเกิด
อือฮึ
เลยยังเผาไม่ได้
นั่นคือเรื่องที่ลุงเล่านี่หว่าเออ
ครับลุงเขาก็เลยต้องเอาศพ
เออ
มาใส่โลงเย็น
ครับ
แล้วเก็บไว้บนห้องนอนชั้นสอง
อืม
เอฟมันก็บอกว่าลุงลุงรู้ไหมเมื่อคืนนี้ผมเจอผีเมียลุงด้วยนะ
อา
ตอนขึ้นไปเอาเสื้อหนาวก็เจอลงมาชั้นสองก็เจอ ลุงเขาก็บอกว่า ก็ลุงบอกเราไม่ใช่หรอ คนที่เชื่อจะไม่เจอ
ครับ
คนที่เจอน่ะคือคนที่ไม่เชื่อ
ครับ
สรุปตอนนี้คือพวกผมอึ้งว่า นี่พวกผมนอนพักบ้านเดียวกับศพเหรอเนี่ย
เออ
พอผมตั้งสติได้ก็เลยโอเคขอบคุณลุงแล้วก็เลยรีบบอกว่าเดี๋ยวต้องขอตัวไปทำงานต่อ
ครับ
หรือพูดง่ายๆคือจะรีบชิ่งออกมานั่นแหละครับ
อาๆ
แต่พอเราออกมาข้างนอกครับคุณแจ็ค ยิ่งกว่านั้นอีก
อา
พวกผมเจอชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ก็เอากำลังเอาโลงศพอะครับขึ้นรถ
อืม
จากบ้านประตูไม้ที่อยู่ติดกัน
ครับ
กับบ้านลุง
ครับ
พอมองเข้าไปในบ้านด้านในอะครับ มันมีโลงศพอยู่หลายโลงเลย
อา
ผมก็เลยได้ยืนอึ้งมองอยู่อย่างนั้นแบบ มันเกิดอะไรขึ้นจนลุงอะ
ครับ
เห็นพวกผมอึ้งอยู่ลุงก็เลยอธิบายว่า โลงศพในเนี้ย มันเป็นศพที่แห้งแล้ว
อา
ที่ชาวบ้านขุดขึ้นมาเพื่อเตรียมทำพิธีเผา
ครับ อา
เพราะหมอผีบอกว่าวิญญาณไปเกิดแล้ว
ครับ
แต่ถ้าศพเพิ่งตายเขาจะไปฝังที่ป่าช้าตรงนั้น
ครับ
เพื่อรอที่เวลาที่จะเผาต่อไป
อา
ส่วนลุงอ่ะคือคนที่ทำหน้าที่คล้ายๆสัปเหร่อของหมู่บ้านนะครับ
อา
มีหน้าที่ดูแลจัดการเรื่องการนำศพเข้าศพออกแล้วก็ทำพิธีก่อนเอาศพออกไปเผา
ครับ อา
ที่พวกผมเห็นลุงยืนอยู่หน้าบ้านเพราะลุงมาไขประตูไม้ที่อยู่ติดกัน
ครับ
เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยเอาโลงศพออกไป
อืม
และธูปที่ถืออยู่ก็คือให้ญาติๆนะครับ มาจุดไหว้ศพก่อนเอาศพออก
ครับ ครับ
สรุปเมื่อวานที่ผมคิดว่าบ้านข้างๆปิดไฟนอนกันหมด จริงๆไม่ใช่ครับ
มันไม่ใช่บ้าน
แต่แถวเนี้ย
เออ
มีลุงอยู่แค่คนเดียว
โอ้โฮ
นอกนั้นเป็นที่เก็บศพหมดเลยครับ
ทั้งนั้นเลยถูกไหมทั้ง
ทั้งแถบนั้นเลยครับ
ที่ฝังอยู่และ
เป็นบ้าน
ที่อยู่ในผมเรียกว่าเป็นโกดังเก็บศพได้ไหม
ใช่ ใช้คำว่าเป็น น่าจะประมาณที่พักศพแหละครับก่อนที่จะนำไปเผา
โอ๊ย โอ้โฮครับ
สรุปแล้วคือ ที่ลุงบอกว่าถ้าพักได้ไม่คิดค่าเช่า
อา
ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ
ครับ โอ้โฮ
เรื่องก็ประมาณนี้แหละครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
แต่อย่างน้อยแต่อย่างน้อยยังโชคดีอย่างหนึ่งรู้ไหมครูตรี
ที่ลุงเล่า ครับ
ยังโชคดีที่ลุงอะยังเป็นคน
ใช่ครับ
เออถ้ามาโป๊ะแตกตอนเช้ามารู้ความจริงตอนเช้าว่าลุงไม่ใช่คนด้วยอีกคนนึงเนี่ย เฮ้ย
ผมว่าก็น่าจะช็อกแล้วช็อกอีกเลยนะ
เออ ฮะ
เป็นแจ็คไอ้ที่เปิดเข้าไปทั้งนั้นเลยที่เราคิดว่า
ครับ
บ้านชาวบ้านเขานอนแต่หัวค่ำ
อืม อืม
แต่จริงๆไม่ใช่ตั้งแต่ต้นไง
โอ้โฮ
<laughs> ในนั้นไม่มีชาวบ้านตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
แต่ลุงแกก็พยายามจะบอกแล้วนะ แต่แกอาจจะไม่ได้พูดทั้งหมด
ใช่ครับ ผมว่าคนที่ซวยจริงๆอ่ะคือเอฟ
ใช่อะดิ
ผมอาจจะโชคดีที่ผมเป็นไข้
เออ ครับ
ถ้าผมไม่ทานยาแล้วหลับไปคนที่เจอด้วยอาจจะเป็นผมก็ได้นะ
อืม เออยังไงก็ต้องไปเห็นพร้อมกันแหละ แต่ถ้าเห็นแล้วตอนนั้นเนี่ย
ใช่
คือถ้าเห็นคนเดียวและอีกคนหนึ่งคอยคุมไว้เนี่ยยังพอเข้าใจยังพอผ่านเรื่องนี้ไปได้แต่ถ้าทั้งสองคนไปเห็นพร้อมกันผมว่าเรื่องมันไม่จะออกมาเฉลยแบบนี้นะ
ครับ
ทั้งคู่ยังไงก็ต้องวิ่งหนีออกไปจากที่นั่นโดยที่ไม่คิดชีวิตออกไปให้เร็วที่สุดแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าลุงเนี่ยเป็นคน
ใช่ ครับ อืม
เออถูกไหมคดีมันเปลี่ยนไปเลยเรื่องราวมันเปลี่ยนไปเลยนะ
จริง ครับ
ทุกวันนี้
ครับผม
ครูตรีอาจจะมาเล่าในอีกแง่มุมหนึ่งก็ได้ว่าผมเนี่ยเจอผีผัวเมีย ถูกไหมฮะ
อืม <laughs> มีสิทธิ์ครับแต่อันนั้นคือลุงเป็นคนแน่ๆ
เออ อืม
แต่ทำเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้แค่นั้นเอง
ครับผม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วผมถึงบอกไงว่าถ้ามีใครสมมุติว่าผมไปพักที่ไหนก็แล้วแต่เหมือนกับครูตรีนะแล้วไปเจอคุณลุงคุณป้าเจ้าถิ่นแล้วแกชวนผมคุยเรื่องเนี้ยผมตัดบทเลยนะผมไม่คุย
อืม ครับ ครับ
จริงๆ เจอผมว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งคุยเรื่องผีไง
แต่คราวนี้เอาส่วนหนึ่งอะครับพอหลังจากนั้นน่ะผมก็ขอบคุณคุณลุงนะ
เออ ครับ
คิดกับเอฟเพราะวันนั้นน่ะถ้าเราเดินไปต่อ
อืม
ตามถนนที่ลุงบอกแล้วลุงบอกว่าแถบเนี้ย
อืม
เป็นที่เก็บศพล้วนๆของหมู่บ้าน
ครับ ครับ
แล้วพวกผมเดินกันไปสองคนตอนมืดๆโดยที่ไม่มีที่พัก
อ่า อ่า
จะเจออะไรบ้างก็ไม่รู้นะแจ็ค
ก็ใช่อ่ะสิ เออคือเหมือนกับไกลๆว่าลุงแกคงแบบลังเอาไว้แหละคือถ้าเราปล่อยให้ถ้าแกปล่อยให้ครูตรีแล้วก็คุณเอฟเขาไปลึกกว่าเดิมเนี่ย ผมว่านะ
อาจจะไปสุดที่ไหนไม่รู้เลย
<laughs> ก็ใช่อะดิอาจจะเจอหนักกว่านี้ก็ได้นะ แต่แค่นี้ก็ถือว่าหนักแล้วนะ
ใช่เพ ราะจังหวะนั้นคือลุงเขาคิดบอกว่า
อ่า
อีกไกลนะ
ครับ
พักที่นี่ดีกว่าไหม
อ่านะฮะ
อืม
อ่ะยังถือว่าได้เรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่อง
นะครับ ครับผม ครับ
นะครับที่แยกมาจากบ้านปกติที่เราเล่าเรื่องกัน
ครับผมใช่ครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วฮะขอบคุณครูตรีมากๆเลยนะครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับผม ครับผมขอบคุณคุณแจ็คเช่นกันครับ
นะครับ แล้วก็ปีใหม่นี่ครูตรีมีแผนไปไหนไหมฮะเนี่ย
ไม่มีครับเพราะว่าถิ่นที่ผมอยู่มันค่อนข้างจะอันตรายเหลือเกิน
อุ้ยอยู่แถวไหนเนี่ย
สมุทรสาครครับ
อ๋อโอเคงั้นครูล็อกตัวเองอยู่บ้านเลยนะฮะ
ใช่ครับแต่มัน
เออ
ไอ้ตรงส่วนที่เกิดเหตุมันไกลจากบ้านผม
อืม ครับ
พอสมควรเลย
อืมอืมอืม
อืม แต่อย่างน้อยเราก็เพื่อ save ความปลอดภัย
ถูก
เราก็อยู่ในโซนที่ปลอดภัยของเราดีกว่า
คือในที่นี้เนี่ยกำลังจะบอกคุณผู้ชมผู้ฟังอย่างนี้ว่าไม่ใช่ให้ไปรังเกียจคนที่เขาเป็นต่างด้าวอะไรพวกนี้นะแต่เราต้อง
ใช่
save ตัวเองเพราะคนข้างหลังเราผมจะ save ตัวเองมากเพราะว่าคุณแม่ผมแก่แล้ว
ใช่ครับ
เอออันนี้อันตรายมาก
ของผมก็เป็นเหมือนกันครับ
อืม
คือ เนื่องจากผมมีลูกเล็กผมก็ต้องห่วงเหมือนกัน
ครับ อืม
ดังนั้น ไอ้ตรงเนี้ยครับทุกคนคือแค่ตัวเอง
ครับ
ใส่แมสหมั่นล้างมือคือตัวเองดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
อืม ถูกต้อง
แค่เนี้ยต่างคนต่างคนทำเหมือนกันหมด
อืม
โรคนี้ก็จะระบาดยากครับเพราะถ้าทุกคน
ถูก
save ตัวเองให้ได้กันหมดเนี่ย ประมาณนั้น
นะครับยังไงก็ดูแลตัวเองเยอะๆครูตรีก็เช่นกันแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครูตรีนะคร
ครับผม สัวัสดีปีใหม่เช่นกันครับผม
บ ขอบพระคุณครับครูตรี
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ